สวัสดีชาวราศีสิงห์ คือเกิดกลางเดือนสิงหาคมจนถึงกลางเดือนกันยายน คำว่ากลางเดือนก็อยู่ราวๆประมาณวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า ไปเช็คดูปฏิทิน ในปีเกิดของคุณนะคะ ว่าคุณเข้าสู่ราศีกัน เอ่อ เข้าสู่ราศีสิงห์ แล้วออกราศีกันเมื่อไหร่ สวัสดีชาวลัคนาสถิตราศีสิงห์ คือไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไรก็แล้วแต่นะคะ เดือนมกรากุมภามีนาเมษาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่ธันวาพฤศจิกาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีสิงห์ ดูอะไรก่อนอันดับแรก ดูลัคนาก่อนนะคะ แต่บางท่านบอกว่าราศีแม่นกว่า ดูใครดูมันค่ะ ขอให้เรา เอาคำพยากรณ์มาดำเนินชีวิตในทางที่ถูกที่ต้องก็พอ การเดินทางของดาวในวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อาจจะมีเรื่องราว อาจจะมีบางท่านอาจจะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง บางท่านถ้าดวงแย่ๆ อาจจะมีเรื่องความวุ่นวาย <laughs> โทษนะคะ ขอใช้ภาษาชาวบ้านหน่อย ชิบหายวายป่วงเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ขอให้ตั้งรับ นะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ให้ระวังสุขภาพ คนเกิดวันจันทร์ ขอ ให้พิจารณาตัวเองกับคนรอบข้างให้มาก คนเกิดวันอังคารนี่ระวังหนักเลยนะคะ อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ระวังสภาพอารมณ์ความรู้สึกของตนเองจะนำทางไปสู่สิ่งที่ไม่ค่อยจะน่ารักในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ดังนั้นวันที่ สิบหก หวยออกใช่ไหมคะ ก็งดเว้นสำหรับคนวันอังคารเป็นหลักเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันเนี่ยค่ะ อาจจะได้รับคำชื่นชมในด้านดีนะ อาจในด้านดี คนเกิดวันพฤหัสบดี ก็ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ ขอใช้คำว่า อย่าเอาอารมณ์ตนเองเป็นที่ตั้ง อย่าตามใจตนเอง อ่า ใช้คำนี้ได้ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อย่าตามใจตนเอง อย่าเอาอารมณ์ตนเอง อย่าเจ้าแง่เจ้างอน โทษนะคะ อย่างี่เง่า คนเกิดวันเสาร์ ถ้ารู้สึกว่าสติ เตลิดเปิดโปง สติ เตลิดเปิดโปง ขอให้คุมตัวเองให้มากๆ คนเกิดวันพุธราหู พุธกลางคืน อาจจะมีโชคโดยไม่นึกฝันในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ดังนั้นหวยออกวันที่ สิบหก คนที่จะมีโชคอันดับแรกคือคนเกิดวันพุธกลางคืน สำหรับใครที่เป็นสายเสี่ยงหวยรวยเบอร์ในวันที่ สิบหก สิงหาคม ชาว ราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์ที่เกิดวันพุธราหู วันที่ สิบ เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยค่ะใครหวังอะไรอยู่จะเกิดโชคเกิดลาภโดยไม่นึกฝัน หรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอุ้ยอาจารย์ว่าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนี่ไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่เดี๋ยววันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถือว่าเป็นช่วงดีของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ สมมุติใครจะติดต่อเจรจา ใครจะวางหมากวางเกมวางตลาด หรือใครอยากจะได้ผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยค่ะทำได้แต่ไม่ให้หวังผลให้ไปหวังผลในวันที่สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะคะการเงินการทองโชคลาภอาจจะหลั่งมาเทมาแล้ว ถ้าถามว่าในพื้นดวงบางคนอาจจะเป็นค่าใช้จ่าย นะคะขอให้เตรียมตั้งรับด้วยเป็นทุกขลาภขอใช้คำว่าทุกขลาภ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยค่ะ มันจะมีเรื่องของการติดต่อการเจรจา เรื่องของ การสื่อสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นการคอนเน็กบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิต อ่ะเงินเข้าสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดจนถึงเที่ยงเงินเข้า หรือถ้าเงินเข้าแล้วมีรายจ่ายอ่ะก็ส่วนเรื่องของรายจ่ายเพราะว่ามันเป็นช่วงเงินเข้าส่วนยี่สิบเอ็ดเที่ยงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามถ้าจะมีการ จ่ายเงินบางสิ่งบางอย่างเพื่อคอนเน็กเพื่อ การเรียนรู้เพื่อการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่ หรือถ้าใครจะติดต่อเจรจา นะคะหรือแม้แต่เซ็นสัญญา ใช้วันที่ยี่สิบเอ็ดเที่ยงจนถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสามสิงหาคมได้เลยค่ะส่วนวันที่ ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้า วันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้า คนที่เกิดโชคที่สุดคือคนเกิดวันอังคาร คนวันอังคารราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอยากจะทำอะไรในวันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้า ขอให้คุณรีบดำเนินการ นะคะ บางสิ่งบางอย่างที่คอยขวางทางคุณ เขาแรง นิดนึง อ่า หรือถ้าใครจะเคลียร์ปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ เฉพาะคนเกิดวันอังคารนะราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในวันที่ยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าขอให้คุณดำเนินการได้เลยนะคะ ส่วนวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเนี่ยค่ะ มันจะไปเชื่อมสัมพันธ์กับ ความเจริญ มันจะไปเชื่อมสัมพันธ์กับความหวังความต้องการการลงทุนความสำเร็จ การติดต่อการเจรจา ซึ่งไปเชื่อมสัมพันธ์กับแดนไกลทางไกลหรือแต่หรือแม้แต่คุณจะติดต่อเจรจาในเรื่องความสำเร็จอย่างใดอย่างหนึ่งใช้วันที่ยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดสิงหาคมได้เลยค่ะสองวันนี้ถือว่าเป็นวันดีหรือถ้าจะเข้าเข้าพบปะผู้ใหญ่ เข้าไปเจรจา หรือสายมู หรือสายมู ถ้าคุณจะเดินทางไปทำพิธีกรรมอะไรก็แล้วแต่วันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด ถือว่าเป็นวันดีเลยนะคะ ส่วนวันที่ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบเก้า เนี่ยค่ะ หลังจากที่ ยี่สิบ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คุณเกิดโชคดีในวันนั้นนะคะ มีเรื่องดีๆเข้ามาอะไรก็แล้วแต่วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ปัญหาบางสิ่งบางอย่างมันจะทุเลาเบาบางลง หรือ ถ้าคนอยู่ในแดนบวกวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เนี่ยค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ อาจจะเกิด สิริมงคล เกิดโชค หรือแม้แต่บางท่าน ถ้าดวงดี ถ้าในพื้นดวงดวงดี อาจจะเคลียร์หนี้เคลียร์สิน หรือเคลียร์ปัญหาและอุปสรรคได้ วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ถ้าจะ เรียกว่าเสนอหน้าได้ไหม ภาษาชาวบ้าน ภาษาชาวบ้านนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อะค่ะ มันเป็นช่วงที่ดีใช่ไหมคะ อ่า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มันเป็นช่วงที่ดี พอวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด เหมือนเสนอหน้าแล้วรู้สึกหลั่นล้า แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันมีเรื่องดีๆเข้ามานะ เราพร้อมที่จะ เหมือนพลังวังชามันเกิดขึ้น น่าจะใช้คำนี้ได้ พลังวังชามันเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ หรือแม้แต่บางท่านถ้ามองในเรื่องของด้านร้าย การที่ มันมีดาวเสาร์ เข้ามาอยู่ จรอยู่ เล็งลัคนาคุณอยู่นะคะ ตลอด สาม ปี แล้ววันที่ สามสิบ กับ สามสิบเอ็ด เนี่ยค่ะ มันมีดาวที่เข้ามาชนกันในเรื่องของการเคลียร์ความเหนื่อยความยาก แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์บวก คำว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอาจจะอยู่ที่นั่น ก็หมายความว่าช่วงปลายเดือนสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ถือว่าอยู่ในเกณฑ์บวก ส่วนต้นต้นเดือน อ่ามันจะมีเงินเข้าแค่วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ถ้าคุยเรื่องเงินนะคะ ถ้าคุยเรื่องของรายได้ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สำหรับคนที่ดวงดีเฮงๆ ก็ขอให้ปังๆค่ะ เงินเข้าเยอะๆนะคะ